ตั้ง8ปีโดยที่ไม่ปรับราคาเลยนะครับ อ้าวมาดูกันสมุนไพร18ชนิดกาแฟ Coffee Time by Perfect Life เป็นชื่ออย่างเป็นทางการ นะถ้าผมก็จะเรียกว่ากาแฟอารมณ์ดีเพราะว่าผมเรียกมานานแล้วชื่อนี้นะครับกาแฟนี้ใช้อาราบิก้าสกัดคาเฟอีนนะครับสกัดคาเฟอีนจำไว้นะ เป็นกาแฟอาราบิก้า สกัดคาเฟอีน มีคาเฟอีนต่อซองเนี่ยเพียง 0.03% เท่านั้นเองกาแฟสกัดคาเฟอีนนี่มีงานวิจัยรับรองก็คือ1เรื่องของการลดน้ำตาลลด เขาเรียกว่าลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดีแล้วก็ เป็นทำหน้าที่เหมือนวิตามินบีรวมนะเขาเรียกว่าสารนิโคตินที่อยู่ในกาแฟเนี่ย ไปทำหน้าที่เหมือนวิตามินบีรวมที่ไปช่วยเรื่อง ป้องดีต่อหัวใจนะช่วยการไหลเวียนโลหิตดีแล้วก็ยังไปช่วยเรื่อง กาแฟสกัดคาเฟอีนเนี่ยมันมีงานวิจัยนะ เช่นป้องกันโรคตับป้องกันโรคอัลไซเมอร์ป้องกันโรคหอบหืดนะครับก็คือป้องกันโรคเบาหวานแล้วก็องค์การอาหารขององค์การอาหารและยาของอเมริกาเนี่ยนะวิจัยไว้แล้วว่ากาแฟสกัดคาเฟอีนกาแฟสกัดเนี่ยมัน สามารถป้องกันโรคเบาหวานได้นี่คือตัวกาแฟนะครับคือสาร กาแฟที่สกัดของเขามันมีสารพวกนี้อยู่นะคนที่กินกาแฟเหล่านี้ก็จะ ทำให้คุณปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับเท่านั้นยังไม่พอท่านประธานก็นำกาแฟนี้มาผสมกับสมุนไพรอื่นๆรวมกันแล้วได้18ตัวนะก็จัดแบ่งเป็นเขาเรียกว่า แบ่งเป็นกลุ่ม นะมีกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ทำให้รูปร่างดีกลุ่มที่ทำให้รูปร่างดีก็ประกอบด้วยถั่วเหลืองถั่วเหลืองส้มแขกถั่วขาวกระบองเพชรแอลคาร์นิทีนและก็โครเมียมพิโคลิเนตนะครับ ถั่วเหลืองเนี่ยทำหน้าที่กระชับสัดส่วนปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศถั่วขาวก็ไปช่วยในเรื่องของการป้องกันการย่อยแป้งไปเป็นน้ำตาลนะครับส่วนส้มแขกลดความอยากอาหารในร่างกายควบคุมไขมันแอลคาร์นิทีนก็ burn ไขมันออกจากร่างกายแล้วก็โครเมียมพิโคลิเนตเนี่ย ส่วนโครเมียมพิโคลิเนตทำหน้าที่อะไร นะโครเมียมพิโคลิเนตทำหน้าที่ ดูดซึมโปรตีนนะทำให้ร่างกายดูดซึมโปรตีนได้ดีแล้วก็ไปย่อยแป้งย่อยน้ำตาลได้ดีนะครับกลุ่มที่สอง นะประโยชน์ที่สองก็คือผิวพรรณดี ผิวพรรณดีประกอบด้วยโกจิเบอรี่แอลกลูตาไทโอนวิกลาสและก็วิตามิน B12 โกจิเบอรี่เป็นสมุนไพรที่เดินทางมาไกลนะจากโน่นเลยเทือกเขาหิมาลัยเลยนะครับโกจิเบอรี่เนี่ยทำงานยังไง มันจะทำงาน3ลักษณะ เพราะว่า1โกจิเบอรี่นั้นเป็นสมุนไพร ที่ใช้ในการลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักนิยมใช้โกจิเบอรี่2โกจิเบอรี่นั้นเป็นสมุนไพรที่มีวิตามินซีสูงมากสูงกว่าพวก ไอ้ สูงกว่าส้มนะสูงกว่าผลไม้หลายๆชนิดนะครับในโกจิเบอรี่แล้วก็โกจิเบอรี่เนี่ย เป็น สมุนไพรกระตุ้นพลังเซ็ก พลังเซ็กเลยนะครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะพ่อบ้าน ขี้เกียจพ่อบ้านนกเขาขี้เกียจขันเนี่ยนะลอง ให้ดื่มกาแฟ นะเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับสักวันละ3 ซองนะไม่เกิน1 สัปดาห์นะคุณพ่อบ้านก็จะอารมณ์กระชุ่มกระชวยขึ้นมาอย่างผิดสังเกตเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญก็ในโกจิเบอรี่นั้นมีสารชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าสารซีเอแซนทีนสารซีเอแซนทีนนี้ช่วยให้ดวงตาแข็งแรงทำให้มองเห็นชัดนะครับช่วยป้องกัน แสงสีฟ้า นะครับจากจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์ป้องกันแสงสีฟ้าจากดวงอาทิตย์ด้วยนะครับแล้วก็แอลกลูตาไทโอนก็ช่วยให้ตับแข็งแรงช่วยตับขับพิษวิสกราส สารสกัดจากต้นข้าวสาลีอ่อนนะครับอันนี้ไปกระตุ้นการ เสริมสร้างเกล็ดเลือดเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงนะในวิกราสเนี่ยก็จะมีคลอโรฟิลที่ไปช่วยลดความ กลิ่นลดกลิ่นเหม็นในร่างกายแล้ววิกราสเนี่ยมันยังไปช่วยเรื่องของการรักษาการอักเสบภายในยังไงเช่นอักเสบในลำไส้อักเสบในกระเพาะอาหาร การอักเสบในเนื้อเยื่อภายในตัววิกราสก็จะไปช่วยได้นะครับแล้วก็วิตามิน B12 เนี่ยช่วยเรื่องของการทรงตัว ช่วยเรื่องความจำช่วยเรื่องการมีสมาธินะ คนที่สมาธิสั้นเด็กสมาธิสั้นนะครับคุณแม่สามารถให้ดื่มกาแฟอารมณ์ดีได้นะไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันไม่มีคือเขาสกัดคาเฟอีนแล้วไม่มีผลต่อระบบหัวใจระบบประสาทแน่นอนนะครับแล้วก็ประโยชน์ที่3ก็คือสมองดีสมองดีประกอบด้วยแป๊ะก๊วยวีกลายบี2แคลเซียมแมกนีเซียมนะครับแป๊ะก๊วยเนี่ยเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเหมือนกันนะครับ มีสรรพคุณ นะงานวิจัยแป๊ะก๊วยเยอะเหมือนกันนะมีสรรพคุณเรื่องการไหลเวียนเลือดได้ดีในร่างกาย ทำให้ดวงตาแข็งแรงทำให้ความจำดีขึ้นนะครับแล้วก็กระตุ้นพลังเซ็กเป็นยาอายุวัฒนะแป๊ะก๊วยนะครับท้องผิวพรรณดีนะแล้วก็พวกป้องกันเบาหวานขึ้นตาก็แป๊ะก๊วยก็ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็วิกราสนะวิกราสผมพูดไปแล้วนะข้ามไปเลยวิตามิน B2 ก็ได้พูดไปแล้วข้ามไปอีกนะครับก็มีแคลเซียมกับแมกนีเซียมแคลเซียมช่วยในเรื่องของกระดูกส่วนแมกนีเซียมช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันแคลเซียมแมกนีเซียมจะต้องทำงานร่วมกันเมื่อสองอย่างนี้ทำงานร่วมกันก็จะดีต่อหัวใจดีต่อกล้ามเนื้อหัวใจดีกว่าการเต้นหัวใจสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับจะช่วยได้มากนะช่วยได้มากเลยนะครับ คือ มีงานวิจัยนะครับว่าร่างกายที่ขาดแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย ทำให้หัวใจมันเต้นผิดปกติไม่เป็น เต้นไม่เป็นจังหวะเต้นผิดปกติอย่าว่าเต้นไม่เป็นจังหวะเต้นผิดปกติก็แล้วกัน ตัวนี้ช่วยได้นะครับเอาไปดูประโยชน์สุดท้ายคือประโยชน์ข้อที่4สุขภาพดีประกอบด้วยอินูลินซูคราโลสสารสกัดจากตังกุยแล้วก็เห็ดหลินจือ อินูลิน อินูลินคืออะไรนะอินูลินสกัดมาจากแก่นตะวันตัวนี้ทำหน้าที่เป็นโปรไบโอติก โปรไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ ไปเพิ่มปริมาณอุจจาระลำไส้ไปเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ลำไส้ทำให้ ป้องกันมะเร็งลำไส้ป้องกันริดสีดวงทวารทำให้อุจจาระดีทำให้คุณถ่ายสะดวกทำให้ถ่ายลื่นถ่ายสะดวกนะครับตัวนี้ดีมากๆอินูลินนะ คนถ่ายแข็งที่แน่นถ่ายไม่เป็นจังหวะถ่ายไม่เป็นเวลาเนี่ยท้องผูกทานกาแฟเราตอนเช้าตื่นเช้ามาทานประมาณ5 นาทีวิ่งเข้าห้องน้ำเลยแน่นอนแล้วถ่ายลื่นมาก สะดวกโล่งเลยนะครับนี่คือกาแฟของเรานะแล้วก็ซูคราโลสเป็นสารแทนความหวาน ซูคราโลสในวงการแพทย์นะครับวงการแพทย์นำมาใช้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเป็นสารแทนความหวานที่หวานกว่าน้ำตาลถึง600เท่าฉะนั้นกาแฟ Coffee Time by Perfect Life จึงหวาน สนิทเลยนะหวานกลมกล่อมรสชาติอร่อยนะครับแต่ไม่ได้หวานน้ำตาลทรายปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและคนที่ กินน้ำตาลไม่ได้นะสารสกัดจากตังกุยอันนี้บำรุงเลือดแล้วก็ปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายป้องกันอาการบรรเทาอาการปวดประจำเดือน <laughs> คุณผู้หญิงคงจะรู้รสชาติของมันดีนะตังกุยช่วยได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายสารสกัดจากเห็ดหลินจือ พูดไปแล้วเห็ดหลินจือ เป็นยาเป็น เห็ดยาเป็นเห็ดที่ได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์ทั่วโลกว่าเป็น miracle mushroom มีสารยา150ชนิด200กว่าสายพันธุ์ของเห็ดหลินจือเราใช้สายพันธุ์ Ganoderma lucidum เห็ดหลินจือแดง นะ สรรพคุณครอบคลุมสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย นะสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชเยสัพพทานังสัพพะลาภัง พระวันตุเมรักขันตุสุรขันตุอันนี้คือคุณสมบัติของเห็ดหลินจือนะครับผมพูดไปแล้วก็เลยเอามาแบบขำๆกันในตอนท้ายสารสกัดจากเห็ดหลินจืออยู่ในกาแฟด้วยอยู่ในเบต้ากลูแคนด้วยนะครับฉะนั้น เป็นไงสมุนไพร18 in 1 ในซองเดียวคุณจะใช้เงินกี่หมื่นล่ะถ้าจะกินสมุนไพรขนาดนี้ สักมื้อละหมื่นไหวไหมฮะเช้าหมื่นเย็นหมื่นกลางวันหมื่น คงไม่ไหวถูกไหมฮะจะไปรวบรวมสมุนไพร18ชนิดมาโขก <laughs> มาบด กินเหรอฮะหรือมาโขกหรือมาต้มกินครับ คงไม่ได้มันไม่ใช่ยุคนั้น วันนี้สะดวกในซองเดียว สะดวกในซองเดียว นะครับเป็น instant ฉีกชงดื่มฉีกชงดื่มอ่ะนี่มีอยู่นิดหนึ่งฉีกชงดื่ม ขอจิบหน่อย ฉีกชงดื่มง่ายๆฉะนั้นสรุปจุดเด่นของกาแฟ Coffee Time by Perfect Life หรือกาแฟอารมณ์ดีก็คือ 1 สกัดคาเฟอีน 2 ไม่มีน้ำตาลทราย 3ปรุงรสด้วยสมุนไพร18ชนิด 4 ราคาถูก 5 ดื่มง่าย 6 รสชาติดีนะครับรสชาติดีหวานหอมกลมกล่อมดื่มแล้วประทับใจแน่นอนราคาเป็นไง ราคาข้างกล่อง250 บาทไม่เคยปรับมา8ปีแล้วราคาสมาชิกเพียง195 บาทคุณฟังตรงนี้คุณก็อยากเป็นสมาชิกถูกไหมแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณ มีส่วนร่วมเป็นเจ้าของกาแฟนี้ได้ โดยไม่มีค่าสมัครถ้ามีค่าสมัครไม่ใช่ Perfect Life นะครับเอาละ วันนี้ก็คงจะพบกันเพียงเท่านี้นะเจอกันสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับ